สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลอุ่นเครื่องล่าสุดประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่โปร์ติโมเนนเซ่ก็แพ้กับ เอฟ ซี ปอร์โต ศูนย์หนึ่ง บริสเบนรอแพ้ลีดยูไนเต็ด หนึ่งสอง เอมโปลีถล่มคาสเทลฟิโอเรนติโนไป สิบเอ็ดศูนย์ นาโปลีถล่มแอนโทเนียไป สิบศูนย์ เอส ซี เวิลด์แพ้กับดอร์ทมุนด์ ศูนย์ห้า แทบซอนสปอร์เฉือนเอาชนะ เอ็ม ที เค บูดาเปสต์ไป สองหนึ่ง แล้วก็สปอร์ติ้งเสมอกับบีริวไป หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมอุ่นเครื่องในเย็นวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะก็จะมีบอร์นมัธพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ แมนยูเจอเมลเบิร์นวิกตอรี่ พี เอ แอล เค พบกับพาเนโทลิคอส อูนิออนเบอร์ลินพบกับ เอส เค ไดนาโม คริสตัลพาเลซเจอลิเวอร์พูล อาแจ็กเจอยูเปน คิวเวลลี่พบกับปารีสแซงต์แชร์แมง โตริโนเจอแฟรงก์เฟิร์ต เบซิกตัสพบไมล์ นิวคาสเซิลพบกับ หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิก บาเบเจอกาดิส รอยัลแอนต์เวิร์ปพบกับดินาโมเคียฟ เอส ซี บาก้าเจอมิดเดิลสเบอร์ แล้วก็ชิลส์เบอรี่จะพบกับเบอร์ลี่